สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชม Honda CBR 1000RR นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ เป็นลาย Repsol แท้เลย สีเดิมทั้งคันจริงๆนะครับ ไม่มีเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียว สติกเกอร์เดิมลอกออกได้หมด แล้วรถคันนี้ก็จะจดทะเบียนปี 2015 ด้วยนะครับ แต่คันนี้เราขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะฮะ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งเพียง 4,000 เท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับ ใครหาอยู่สำหรับรถรุ่นนี้สเปคนี้สีนี้ต้องมาคันนี้เท่านั้นครับ มาชมเลยดีกว่ามาว่าสวยยังไง นี่ครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 4,653 กิโลเมตรเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ ตอนนี้คือ 4,000 แท้แน่นอนอยากรู้ว่า 4,000 แท้ไหมมาชมต่อครับนี่กุญแจให้มาครบ 2 ดอกนะครับ เป็นกุญแจชิปนะครับ หัวโช้คเดิมสวย ไม่มีรอยนะครับ แผงคอบนเดิมนะครับ นี่ สีเดิมทั้งหมดทุกอย่างไม่มีเก็บงานนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์แต่งจากริโซมาแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นมือคลัตช์แต่งนะครับนี่มือคลัตช์แต่งจาก CRG ก้านนี่เป็นคาร์บอนแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับ รวมถึงมือเบรกด้วยนะครับ จาก CRG นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เห็นลายคาร์บอนไหมนี่ใกล้ๆ ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยครับคันนี้นี่ครับฝาครอบถังครับเป็นลาย Repsol แท้สติ๊กเกอร์ Warning แท้ทุกจุดลอกออกได้นะเนี่ยสกิดแล้วออกเลยนะนี่เหมือนกันนี่มีโลโก้ครับ World Moto GP World Championship นะครับนี่เป็นตัวพิเศษนะสีพิเศษ ฝาถังมันเดิมครับสวยนะครับดูเลยฮะโอ้โหเหมือนใหม่เลยอะ ดูดิสติ๊กเกอร์กันถังสติ๊กเกอร์ด้านข้างก็มีมาให้ครบเลยเบาะนั่งยังเป็นหนังเดิมนะครับรวมถึงเบาะซ้อนด้วยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับ ชุดไฟลิ่งด้านท้ายครับนี่สติ๊กเกอร์ Honda นี่ลอกออกได้เลยเห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมเนี่ย ลอกออกได้เลยนะไม่มีแลกเกอร์เคลือบนี่คือสีเดิมจากโรงงานทั้งคันด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับนี่ฮะ ชิ้นไฟลิ่งด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เดิมนะครับนี่ฮะ นี่ฮะลอกออกได้นะ โคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับให้ดูใกล้ๆเลยใสๆครับไม่มีรอยหินเลยเห็นไหมเนี่ยดูเลย สวยใสมากๆกระบอกโช้คด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยบังโคลนหน้าเดิมสีเดิมไม่มีแตกร้าว นะครับนี่ยางหน้าหลังนะครับเป็นยางเดิมนะครับเห็นไหมฮะ โอ้โหขอบล้อด้านหน้าครับสีส้มเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง ดูจานเบรกใกล้ๆนะครับนี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้นะครับไม่สึกเลยครับเป็นแค่รอยแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS เนี่ยกระบอกโช้คล่างด้านหน้าครับเห็นไหมครับไม่มีรอยหินคันนี้มาพร้อมกับการล้มด้านล้อหน้าแต่งจาก R&G คาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมครับไม่มีล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกัน นี่แล้วก็ชุดแผงหม้อน้ำครับ นะครับเป็นกาบหม้อน้ำแต่งนะครับจาก R&G ดูคอท่อด้านหน้าเด็ไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับใสๆชุดอกล่างต่างๆแนบสนิทชิดทุกจุด ไฟลิ่งด้านข้างนี่บิน สติกเกอร์เดิมนะครับได้ยินเสียงไหม ลอกออกได้ทุกจุดนะเนี่ยลอกออกได้หมดเลยสีเดิมทั้งคันเลยดีกว่านี่ ให้ดูเลยครับนี่ชุดครอบแข้งเครื่องก็เดิมๆไม่มีรอยล้มเลยสติกเกอร์ครบเห็นไหมฮะ นี่บนล่างเลยน็อตเดิมทุกตัวนี่มานี่อีกบิน เฟรมเดิมสวยนะครับ เฟรมเดิมสวยนะฮะนี่ไม่มีเก็บไม่มีดุ้งไม่มีเรียกว่ายืดโฟงยืดไม่มีแน่นอนครับรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุพักเท้าเดิมฝั่งขวาไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic เป็นของแท้นะครับครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยเลยดูนะครับเหมือนรถใหม่เพราะว่านี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้จริงๆดูดิดูความใสนะดูน็อตนะครับดูหัวน็อตนะด้านท้ายที่แทบไม่เคยถอดเลยแล้วดูจานเบรกด้านหลังเด็กขาวใสเหมือนใหม่เต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะขอบล้อด้านหลังครับนี่ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นกันนะฮะแล้วก็ล้อยางหลังนี่เปลี่ยนใหม่นะเป็นยาง Pirelli Rosso 2นะครับสภาพประมาณสัก 90% เกือบเต็มไฟสั้นแต่งจาก R&G นะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วนะครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้โอ้โห หายากมากคันนี้ พวกสเตอร์เดิมๆครับเห็นไหมฮะดูความใสของสเตอร์และโซ่นะฮะดูนะฮะดูนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไล่มาครับสติ๊กเกอร์ warning นี่อยู่ครบสวิงอาร์มนี่ขาวใสมากนะฮะดูดิดูความสวยดูความใสพักเท้าครับฝั่งซ้ายเต็มๆนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก คันเกียร์เนี่ยไม่มีคดไม่มีงอเลยนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โหแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับมาพร้อมกับฝาครอบเดิมจากโรงงานก็ไม่มีรอยเช่นเดียวกันสติ๊กเกอร์นะครับตัวในส่วนของแฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มทุกจุดนะฮะ ถ้าไม่มีรอยถลอกเลย หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูคอท่อครับ มุมนี้ก็ไม่มีบุบไม่มียุบนะฮะ แห้งๆใสๆเช่นเดียวกัน กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหกันล้มด้านหน้าฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอย จานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆนี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้นะครับสัมพันธ์กับด้านขวาครับเป็นแค่รอยจริงๆแม่ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Honda CBR 1000RR คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพนี่คือ1 ใน 100และนัดในตลาดตอนนี้ไม่มีใครเลขไมล์น้อยกว่านี้แล้วนะฮะคันนี้คือสวยที่สุด เลขไมล์น้อยสุดนะครับสีเดิมทั้งคันใครหาอยู่สำหรับคันนี้299ราคานี้คุณซื้อรถมือหนึ่งคุณได้ CBR 650R แต่ถ้าคือซื้อรถมือ2คันนี้นี่คือ CBR 1000RR ได้ทั้งสีเลฟโซ่สภาพ 4,000 โลบอกเลยว่าหายากมากๆถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับสบายพระราม 5ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ